งานเข้าครับ แท็กขาด กำลังรอคนมาช่วยครับ
มันใหญ่รถโอเคเกี่ยวข้องจะเป็นจุดจุด
นี่ไปเอามาแล้วครับแท็กสองหมื่นสองหมื่น
ฮะ
สองหมื่นเก้าร้อยไม่รวม sprocket sprocket อีกหกร้อยห้าสิบบาท
บ่รวมสปอเก็ต
อืม เปลี่ยนระบบ sprocket กันเลย
ฮะสปอเก็ตก็เปลี่ยนแล้วซื้อมาแล้วเปลี่ยนเลย
นี่กำลังยกครับ ดีที่ว่า 95มันยกตัวเองได้นะครับ
เออ
อีก เรากำลังเสริมครับตอนนี้ ช่วยเอาแท็กเข้าครับ
นอนคักแท้มียามันบึบลงบ่
โอ้ยบ่ย่านไปเลยดอก
ขานี้
บ่เป็นตาย่านติ
ว่า
พอเฮ็ดน้ำเมียหั่นพอเปลี่ยนอันนี้ โอ้ยห้องไว้ไว้ข่อยจะไล่หนีข่อยเฮ็ดผู้เดียวรถ
รถสิบล้อบักลูกบักบุญเทียนยัง
ยกเข้ามา
ร้อย
เออ มันหลุดปุ๊กลงมาทับ
บ่แล้วมันอันนั้นดิ
ได้ อันนี้มันมีตัวค้ำอยู่
ผู้เจ้าเฮ็ดอยู่ผัดห้องเคย ตื่นแล้วเฮาก็ดีลังเทื่อ
มันไม่ลงแล้วมาคาตีนมันอยู่อันนี้
อีกหน่อยหนึ่ง
อืมมันยามันบึบลงมานี่นะ
โอ้ยันตัวนี้
อืม
ยันอันอัน
เอาปล่อย
ไฮโดรลิก
ไอ้ไอ้ไอ้ลิกมัน
อะไร รถเสียตีนมันขาด
มาช่วยที่ช่างใหญ่นะเสื้อเหลืองๆหน่อยมาเร็ว
นั่นหมูออดก็มาหมอตัวนี้มือแล้วบ่
รถตาอยู่ข้างหลังไง รถตากลับไม่ได้วันนี้นะ
เมื่อหัววันนี้วันนี้มันคือขึ้นมานี่
มัน มันบ่ขาดหัวจาน
ฮะ
บ่ขาดหัวตัวตัวนี้อะ
มองไม่นี้
อืม
บ่คะ
เรียบร้อย
เหลือขังนั่นแหละบัด
เป็นตะยูยังคือห่างเลยอาจารย์
เขงมาห้อง
ฮะ
มันคาตัวนี้นี่
ตัวเด้อ
คาตัวเล็กตัวนี้นี่เอาเอาหัวไม้ยับไปตะมุนเออ
นี่ บ่คาดิ
มันบ่เจ็บขาดเนี่ย
ฮะบ่แล้วหน้ามันบ่เท่อกัน
มันคือบ่เจ็บขาดซะดอก
เอาตัวนั้นบัดเอาไปยัง
อ้อเอาเขงจนได้มาห้องสิคือ
ฮะโอ้ยเดี๋ยวย้อนมีเคียงยังวะแล้วท่านแล้วพอแห้งบ่มีเคียง
อยู่ให้หน้ามีน้ำจะมันคักเนาะ
หลาย
โอ้พอแห้งระบุบลงกว่านี้อัน
โอ้โหย
ขำไม่แรงขึ้น
ยังดีมารู้อยู่ขนาดนี้
ไว้
ผมอยู่ขนาดนั้นโอ้ย
แก อยู่สามสามสมงพอเฮ็ดเทื่อหนึงนะ
อืม
นะให้นะเลยขี่ตมพร้อมได้ยังรถโฟวินลงไปได้
มันอายุมันได้จักปีแล้วนี่
สองสองปีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
สองปี
เออ
สองปีเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวจะ
คือฮอดน้ำเปลี่ยนเฮ้ย
นี่ไม่เอาเขาสองร้อย
งานนี้ปีกายก็ยามนี้เลยเนาะ
เออน้ำนะเขาดอ
เดือนนี้เลยปีกายนี่
อืม
บอกเขาดอแล้วเขาสิบห้าเนี่ย
เขาสิบห้าเลย
ช่วงนี้วะก่อน
มันพอดินแข็งนี่ปีกายนี่ ปีกายนี่ดินแข็งกว่าตัวนี้อีก
ก็ว่ามันราคามันราคาลงพีก่อน
ว่ามันน่ะขาดหมองนั้นแหละมันแบบขาดหมองนั้นอย่างวะ
ยินยังยุบอยู่
ฮะ
ยินยังยุบยังอยู่
เอ้ยดิน
โอ้ยไม่แรงฉันละว่าไม่แรงมันเอาเอ็ดที่เอ็ดดินนี่กระติบข้าวห้อยอยู่ในเด้อส้มไปแล้วครับกระติบข้าวแขวนอยู่ในห้องน้ำน่ะเด้อประตูห้องน้ำน่ะเอามือนึงเข้าเอามือแล้วจะเอามาส่งให้
ลอยละ
ขาดขาดไม่เลี้ยงบ่ได้มาเดี๋ยวนี้ยามมันมันบ่ได้จังหวะเฮาก็ได้ใช้ไม่เลี้ยงนะ
ตัวนี้ยื่นนมรถตลอดเหรอวะ
ตัวนี้ไปหลักปลดเอานั่นหลุดกระเสีย
เออมันมาแต่รถเกษตรคอยซื้อมาแต่คอยซื้อมาพันแปดตัวนี้ฮะ
เออ
ซื้อมาแต่เสียงกง แล้วถ้าใหม่มันมันก็ยังมือๆอยู่แล้วว่าตอนซื้อมาเขาทอดออกมาเขาเอามาจากญี่ปุ่นไว้ตัวนี้
เออ
ถ้าไปถามอยู่ร้านรวม อะไรยนต์สามพันหกตัวนี้ห้าสิบตัน
เจ้าก็เลยวิทย์แล้วตาย
ฮะ
เจ้าก็เลยวิทย์แล้วบาดนี้มันขึ้นสูงแล้ว
วิทย์แล้ว วิทย์แล้ว
อืมขูเข้าขึ้นห้างกับวิทย์แล้ว
แค่เฮาบ่เอาตัวนี้ยังอะตัวนี้ออกนะบ่เป็นหยังแค่ว่าเฮาเอายางออกแล้วสิว่ามันก็ปิ้นวับเลยแหละ
ว่า
เออคำมันมียางห้องอยู่เนาะ
รอพุทธอาจารย์ท้ายท้ายยักต่ำเลย
ถ่ายต่ำเหรอถ่ายมันสูงอยู่ดิ
อืม
ฮะต่ำเหรอ
จะต่ำแล้วเนี่ย
เห็นอยู่บ่เมฆนี่คิด
มันบ่มี ไม้ค้ำตัวหัน
ฮะ
เอาเลือดในสมองตี
เห็นแล้วคือว่าเก็บเขาสั่น
เขียน เราเขียนเขาเราเขียนเราเขียนอันกล้วยทอด
มีผ่าตัดเหรอครับ
มาดูครับข้อดีของ 95 นะครับ ดีก็คือดูนะครับ ยกตัวเองได้นะครับ
นี่มันคือ
อีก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 ตามเลย
โอเค
โอเคเลยอีกเออ
โอเคแล้วอ๋อมันมีพ่อ
ตอนขึ้นลอยนะข้างหันอาจารย์
ใช้ใช้กำลัง
ข้างหันขึ้นลอยวะ
โอ้แล้วแล้ว
ข้างพูดเลย
ดูได้เลย
ดึงว่าเราเอาตัวนี้เฮาบัดนี้
ข้างหลังเหรอ
ข้างเลยเออมันลอยลอยแต่มันบ่
มันไม่ได้บอกนะหันมันมันโอ้โห
มันสูงด้วยจ้ะ
เอาลงบ่ได้อะ
เฮ้ยแล้วทางนั้นมันกดอยู่เด้คำเฮาคำไม่อยู่ช่วงนั้นดิ
เอาสลิงมามัดฮะ
อืมอืม
โอ้โห
เอาดึงออกเลย
คอยรถไฟฮะ
เอา เดี๋ยวขอตัวไปดึงออกนะครับสวัสดีครับ
เอาสลิงมาคนหนึ่งคอยรถไฟวะ
ตัวใส่เป็นยัง
คอยดึงมันตีนอ่อนนะ